มียูทูบเบอร์คนไหนเป็นไอดอลไหมคะ พี่เอก heartrocker นี่ก็เป็นหนึ่งในไอดอลเหมือนกันเพราะว่าพี่มีเข็มขัดกี่เส้นครับ30สวัสดีครับผมพลครับและนี่คือ SaySci ครับเมื่อประมาณ 2 เดือนที่แล้วนะครับผมได้เปิดโพสต์หนึ่งเพราะว่าเราครบรอบ 3 ปีเนาะแล้วก็มีคนติดตาม 8,000 คนพร้อมกันเราก็เลยโอเคเปิดเป็นโพสต์ Q&A ครั้งแรกแล้วก็มีคนมาถาม Q&A ครับทั้งใน Facebook ใน YouTube อะไรอย่างนี้แต่ว่าผมกลัวคลิปจะยาวไปก็จะตัดเป็นช่วงเป็น part เป็น part แล้วกันเนาะวันนี้ครับผมจะมา list คำถามในที่ผมเจออยู่ใน YouTube นะครับผมใครนะครับที่อยากจะถามอะไรเข้ามาในช่องเรานะครับก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับคำถามไหนที่น่าสนใจเดี๋ยวเราจะยกมาถามเนาะมียูทูบเบอร์คนไหนเป็นไอดอลไหมคะหรือไอดอลในเรื่องอะไรก็ได้ค่ะโอเคไอดอลในวงการ YouTube เหรอครับจริงๆเนี่ยบอกก่อนเลยว่าผมเนี่ยนับถือยูทูบเบอร์แทบทุกคนเลยนะเพราะว่า หลังจากที่พอมาทำ YouTube เองเนี่ยก็เข้าใจแล้วว่าการทำ YouTube มันไม่ได้ง่ายนะฮะแต่ว่าก็ทุกคนก็สามารถทำได้ตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีครับที่ หลายๆคนสามารถทำ YouTube ได้นะฮะผมก็นับถือยูทูบเบอร์ส่วนคนที่นับว่าเป็นไอดอลจริงๆเนี่ยถ้านับเป็นไอดอลของ SaySci แล้วกันเนาะมันเป็นช่องฝรั่งนะครับที่ชื่อว่า The Game Theory ช่องนี้คือผมชอบดูเพราะว่าเขาเนี่ยนำเรื่องราวในวิดีโอเกมมาอธิบายมาตั้งเป็นทฤษฎีด้วยหลักวิทยาศาสตร์หรือการค้นคว้างานวิจัยต่างๆนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยผมชอบมากๆแล้วก็รู้สึกว่าเป็นแนวคิดที่ดีนะครับก็จะมีอีกช่องหนึ่งที่ชอบนะฮะก็คือช่อง The King of Random ช่องนี้เนี่ยเขาจะเป็นในเชิงการประดิษฐ์การอะไรอย่างนี้นะครับหรือการทดลองต่างๆก็มีหลักการมีอธิบายอะไรตรงนี้ผมชอบมากๆก็ถือว่าเป็น2ช่องที่เป็นแรงบันดาลใจของ SaySci แล้วกันเนาะส่วนของไทยเหรอฮะของไทยที่จริงๆผมก็ดูหลายช่องมากๆเลยนะช่องที่ชอบที่สุดก็น่าจะเป็นรับทราบโปรดักชั่นนะครับผมชอบแนวคิดชอบไอเดียชอบการตัดต่อของทางช่องนั้นมากๆพี่เอก heartrocker นี่ก็เป็นหนึ่งในไอดอลเหมือนกันเพราะว่า พี่แกเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องเปิดหน้าด้วยซ้ำแต่เสียงของพี่แกสามารถ ดึงดูดคนที่สามารถให้ดูต่อไปได้เรื่อยๆซึ่งการทำคอนเทนต์เองหรือแม้กระทั่งการเป็นตัวของพี่เขาเองมันสนุกแล้วก็มันมีอะไรที่มากกว่าแค่ออกมาพูดตรงนี้เนี่ยผมชื่นชอบมากๆเลยนะครับความฝันของพี่คืออะไรแล้วถ้าพี่ถึงความฝันของพี่แล้วพี่อยากให้คนอื่นได้รับอะไรจากพี่พี่อยากเห็นคนรอบตัวพี่มีความสุขครับก็คือผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบที่จะเห็นคนรอบๆตัวเนี่ยมีความสุขยิ้มหัวเราะอะไรอย่างนี้นะครับถ้าถามว่าความฝันจริงๆก็คืออยากเห็นคนในครอบครัวเราสบายนั่นแหละตัวเราเองสบายสามารถใช้ชีวิตไปต่อได้แบบไม่ได้ลำบากอะไรแล้วก็ไม่ได้เป็นโรคภัยไข้เจ็บอะไรนี่คือความฝันจริงๆก็อยากให้ แบบมีชีวิตที่ไม่ได้แบบโอ้โหอลังการอะไรขนาดนั้น แต่อยากให้มีชีวิตที่มีความสุขในทุกๆวันมากกว่า ส่วนความฝันในวงการ YouTube ที่อยากจะ เป็นหรืออยากจะมีเนี่ยจริงๆอะอยากได้โล่เงินโล่ทองของ YouTube เพราะว่า มันมีความรู้สึกว่าเราพยายามทำมาถึงจุดนี้แล้วอ่ะมันมีคนติดตามก็จริงแต่เราอยากให้มันไปถึงวงกว้าง ไม่ใช่เพราะเราอยากดังนะ แต่เราอยากจะนำเสนอในสิ่งที่เราเชื่อนำเสนอในสิ่งที่เราต้องการจะนำเสนอมาตลอดระยะเวลา 3 ปีกว่าๆที่ผ่านมาเนี่ยให้มันไปถึงคนกลุ่มให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ อ่านคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นะ แล้วก็พยายามจะพัฒนาบางคอมเมนต์บอกว่า ใช้มือเยอะไปขยับตัวเยอะไปก็ตอนนี้ก็เปลี่ยนมานั่ง แล้วก็มีโต๊ะตรงนี้เพื่อที่จะสามารถแบบให้ขยับตัวน้อยลง แล้วก็วางของโชว์ได้ด้วยนะครับ คือก็อยากให้มันไปถึงวงกว้างนั่นแหละนะครับ แต่มันก็ยากมันไม่ได้ง่ายนะครับ เราก็ทำตัวคนเดียวนะตอนนี้นะยังทำรายการตรงนี้อยู่คนเดียวอยู่ก็อาจจะโตยากนิดนึงก็ต้อง พยายามกันต่อไปครับ ถ้าเรามีความฝันแต่เราไม่พยายามเพื่อความฝันของเรา แล้วใครจะพยายามเพื่อความฝันของเราจริงไหมล่ะครับคำถามต่อไปครับ พี่มีเข็มขัดกี่เส้นครับ assume นะ เดาว่าน้องหมายถึงเข็มขัดแชมป์เพราะว่าช่องเราเนี่ยทำเรื่องเข็มขัดแชมป์มาเยอะมาก อย่างที่เห็นบนโต๊ะตอนนี้ก็เป็นเส้นเล็ก ๆ อยู่เห็นไหมฮะ ตรงนี้ก็วางเป็นเขาเรียกว่าอะไรประดับโต๊ะไปนะครับ มาทีละเส้นกันเลยดีกว่าเนอะอันนี้เส้นแรกที่มีครับ เส้นแรกที่มีก็เป็นแชมป์ Intercontinental ของค่าย WWE เนาะ อันนี้เส้นแรกยังเป็นพลาสติกอยู่นะ เป็นรุ่นแบบของที่ระลึกเฉยๆ ยังไม่ได้เป็นแบบของจำลองนะครับ เป็นของที่ระลึกนะ commemorative กันไปนะครับทำจากพลาสติกเคยรีวิวไว้แล้วครับ หลังจากที่มีเส้นนี้แล้วเนี่ยไม่นานครับก็มีเส้นที่ 2 ครับ คือเส้นนี้แชมป์โลกใหญ่ของ WWE ปัจจุบันนะครับณวันที่ถ่ายคลิปอันนี้เป็นตัวจำลองแล้วนะ มีเป็นเหล็กแล้ว แล้วก็หนักมากๆนะครับ แต่ก็ยังชื่นชอบอยู่นะฮะ ก็สวยงามนะครับ หนักมากๆเลยแหละได้มีโอกาสไปดูมวยปล้ำที่สิงคโปร์ แล้วก็ จริงๆเนี่ยแล้วเนี่ยคนที่ซื้อตั๋ว ringside เนี่ยจะได้เข็มขัดแชมป์เส้นนี้นะครับ ก็คือ เป็นเข็มขัดแชมป์รุ่นพิเศษที่ข้างๆเนี่ยจะเขียนว่า WWE Live สิงคโปร์ก็คือเป็นของที่ระลึกสำหรับคนที่ดู ringside ในงานที่สิงคโปร์ในปีนั้นนะครับ ก็จะเป็นเข็มขัดแชมป์เส้นนี้เส้นเล็กนะ ตรงนี้ก็ทำมาจากเหล็กเหมือนกันนะครับ แต่อันนี้เนี่ยคือผมไม่ได้ไปดู ringside นะ แต่ว่า มีคนที่เขาดู ringside เนี่ยเขาไม่ได้สะสมเขาก็เลยขายต่อ ผมก็เลยซื้อมาจากเขานะครับ ผมก็ถือว่าเป็นที่ระลึกแล้วกันนะครับ เส้นต่อไปก็คือเส้นนี้ครับ นี่เส้นนี้ อันนี้ก็ยังคงเป็นตัวจำลองนะทำมาจากเหล็กเหมือนกันนะเส้นนี้ก็คือแชมป์ WWE ในยุคประมาณปี 2003 2004 ถ้าใครจำได้ก็ประมาณแบบ Brock Lesnar Kurt Angle Eddie Guerrero ในยุคนั้นนะครับ ก็เป็นของที่ระลึกนะ แล้วก็ล่าสุดเลยเพิ่งสั่งเส้นนี้มานะครับ เส้นนี้เป็นเข็มขัดจิ๋วของ WWE เป็นแชมป์UK ก็คือแชมป์สหราชอาณาจักร ที่สั่งมาเพราะว่าดีไซน์สวยมาก ชอบดีไซน์เส้นนี้มากๆ ตั้งแต่ครั้งแรกที่เขาเปิดตัวเลยนะครับผมก็เลยสั่งเส้นนี้มาเป็นเข็มขัดแชมป์เส้นเล็ก ก็เหมือนกับเส้นเล็กของแชมป์เราเนี่ยแหละครับ อันนี้คือเข็มขัดแชมป์ของ WWE ที่มีแต่ช่องเราเองเนี่ยก็เคยทำเข็มขัดแชมป์ของช่องเราเองเหมือนกันนะ อันนี้เป็นเข็มขัดของ SaySci แชมป์นักสื่อสารวิทยาศาสตร์ ซึ่งตอนนี้เนี่ยพังแล้วมันขาดมันหักอะไรไปหมดแล้วนะครับ ก็ นั่นแหละมันขาดมันหักอะไรไปหมดแล้วนะครับ ก็กำลังจะทำใหม่อยู่ตอนนี้อยู่ในขั้นดีไซน์นะครับผมแต่ไม่รู้ว่าจะได้ทำเป็นคลิปหรือเปล่านะ เพราะว่ามันก็จะซ้ำเส้นสุดท้ายที่ตอนนี้เป็นเส้นล่าสุดเลย ก็คือเส้นนี้นะครับ ที่ทำคลิปว่าเอ๊ะมันทำเข็มขัดแชมป์เส้นนี้ยังไงนะ ก็เป็นแชมป์ที่ทำเองแชมป์ Infinity ของช่องเรานะครับ SaySci นะ แล้วก็เพชรที่ประกอบตรงนี้เนี่ยเป็นเส้นแรกและเส้นเดียวที่ตอนนี้มีเนี่ยเป็นเพชร CZ ก็คือเป็นเครื่องประดับจริง ๆ แล้วนะก้าวใหม่ขั้นหนึ่งแล้วนะฮะเสียตังค์ไปเยอะอยู่นะครับผมก็นี่ก็คือเข็มขัดแชมป์ที่มีทั้งหมดของช่องเรานะครับอ่ะคำถามสุดท้ายฮะทำโล่ให้ผมอันนึงได้ไหมนะฮะในเรื่องของการทำเองอะเนาะเราอยากจะให้คนที่ได้ดูเนี่ยได้ทำของตัวเองขึ้นมานะครับ โดยเราเนี่ยอาจจะไกด์วิธีไป แล้วคนที่เขาได้ดูก็อาจจะปรับใช้ในรูปแบบที่ตัวเองสามารถทำได้ หรือตามอุปกรณ์ที่ตัวเองมีนะครับ ถ้าถามว่าทำให้อันนึงได้ไหมเนี่ย คือมันก็จะมีคำถามตามมาอีกว่าแล้วคนอื่นล่ะอะไรอย่างนี้นะครับ ถามว่าทำให้ได้ไหมจริงๆก็อยากทำให้ทุกคนแหละนะครับ อย่างเข็มขัดแชมป์เส้นนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมีแจกนะ เป็นเส้นเล็กแบบนี้นะครับ แต่ว่าตรงนี้จะไม่ได้เป็นเพชรจะเป็นแบบลงสีอะไรแบบนี้นะ แต่จริงๆแล้วก็คืออยากจะให้ได้ลองทำดูเองก่อน เพราะว่าไอสิ่งที่มันได้มาแล้วบางทีมันอาจจะไม่ได้สวย หรือบางทีมันอาจจะไม่ได้มีคุณค่ามากกว่าการที่เราเนี่ยได้ลองลงมือทำเองนะครับ บางทีเนี่ยไอการที่เราได้ลงมือทำอะไรบางอย่างเองเนี่ยนะมันอาจจะไม่ได้สวยที่สุดหรอกแต่มันภูมิใจมากๆอย่างเข็มขัดแชมป์เส้นนี้อ่ะผมทำเองกับมือเลยตั้งแต่ต้นตั้งแต่ดีไซน์จนแบบทำออกมาเป็นเส้นแบบเนี้ยคือมันไม่ได้สวยเท่ากับเข็มขัดแชมป์ของ ค่ายจริง ๆ หรือว่าแม้กระทั่งแบบค่าย Set Up Wrestling นะฮะที่ตอนนี้นะฮะมวยปล้ำไทยมีค่ายแล้วนะครับ สามารถไปดูได้นะครับ นี่ขายของให้ด้วยนะ ถามว่ามันสวยงามแค่ไหนเนี่ยมันก็ไม่ได้สวยหรอกแต่ว่าเราภูมิใจกับมัน เพราะว่าเราอ่ะเหมือนมันคือลูกของเราอะครับ เราผลิตมันขึ้นมาเองตั้งแต่ต้น ก็เป็นความภูมิใจเล็กๆเนาะก็อยากจะให้คนดูเนี่ยได้มีความภูมิใจแบบนี้บ้าง ก็เลยอยากจะให้ลองทำเองดูก่อน แต่ไม่ต้องห่วงครับ เดี๋ยวถ้าสมมุติว่ายังไงเนี่ยช่องของเราเนี่ยจะมีแจกของที่เราประดิษฐ์เองเรื่อยๆอยู่แล้วนะก็ติดตามกันละกันว่าจะมีแจกอะไรเนาะโอเคนะครับ แล้วก็ในคลิป Q&A ต่อไปเนี่ยจะดึงคำถามจาก Facebook เพราะใน Facebook ก็มีคำถามน่าสนใจเยอะแยะเหมือนกัน ทั้งคำถามในเรื่องวิทยาศาสตร์และคำถามในเรื่องส่วนตัวของผมนะครับ ถามมาได้เลยครับกับ SaySci Q&A เนาะ
แล้วเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้กับพวกเรากลมๆข้างล่างนี้เลยครับแล้วดู 2 คลิปนี้ครับ คลิปบนคือคลิปล่าสุดของช่องเราและคลิปล่างคือคลิปที่ YouTube คิดว่าคุณควรดูนะจะเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมดูนะครับโอ้ยหนัก สำหรับวันนี้ผมพลจาก SaySci ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ หนักมากเลย